สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคน ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำอนิเมะ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆ เรื่องนี้มีชื่อว่า มาโจโนะทาบิทาวิ หรือในชื่อภาษาไทย ก็คือการเดินทางของคุณแม่มด มาเริ่มกันที่เรื่องย่อกันเลยดีกว่า เรื่องย่อก็จะมีนักเดินทางคนหนึ่งที่ชื่อว่าอิเลนา เธอเป็นเด็กสาวอัจฉริยะที่จะกลายเป็นแม่มดในอนาคต ซึ่งเธอเนี่ยหลงไหลในเรื่องราวที่ตัวเองอ่าน ในสมัยเด็ก เธอจึงเริ่มออกเดินทางสู่โลกกว้าง ส่วน เรื่องราวก่อนที่จะเป็นแม่มด หรือว่าตอนที่เธอออกเดินทางแล้วจะพบเจอกับอะไรบ้างก็ผมอยากให้เพื่อนๆไปลองดูกันมาก เรื่องนี้ผมชอบจริงๆ มาถึงข้อมูลของอนิเมะเรื่องนี้ อนิเมะเรื่องนี้ฉายครั้งแรก เมื่อซีซั่นสี่ปี สองพันยี่สิบ สตูดิโอที่สร้างก็จะเป็น ซี ทู ซี แนวก็จะเป็นแนว Adventure Fantasy มีทั้งหมด สิบสอง ตอน สำหรับเรื่องนี้ สามารถหาดูได้ที่ช่อง Muse Thailand นะฮะ ซึ่งจะมีให้ครบเลย สิบสอง ตอน ก็สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ผมชอบมากๆ คือถ้าดูจากชื่อมันอาจจะเป็น เนื้อเรื่อง ธรรมดาธรรมดาการเดินทาง แต่จริงๆแล้วผมว่าเนื้อเรื่องของเรื่องนี้มันไม่ธรรมดา ก็คือมันไม่ไม่ใช่การเดินทางที่แบบ ดูเพลินๆได้อย่างเดียว เพราะมันมีแบบ หลายอารมณ์มากเรื่องนี้ เพราะเรื่องนี้ตอนที่ผมมาไล่ดูใหม่เนี่ย ตอนปัจจุบัน ตอนนี้ก็ผมก็ดูไปแล้วประมาณเจ็ดตอนแล้ว ซึ่ง ตอนที่เจ็ดเนี่ยเขามีคำเตือนบอกเลย ไม่ใช่ตอนที่เจ็ดดิ ตอนที่ ตอนที่เก้า อืม ใช่ ผมดูถึงตอนที่เก้าแล้ว ในช่อง Muse Thailand เนี่ยเขามีเขียนเตือนไว้เลยว่า ตอนเนี้ยมันอาจจะมีฉากความรุนแรงบ้าง ส่วนตอนอื่นนี่ก็จะมี แอบดักๆบ้างบางตอน แล้วก็สดใสบ้างบางตอน ก็แนวสไตล์การเดินทาง แล้วก็ผมชอบเพลงเปิดของเรื่องนี้มาก
どこ行くの少し遠くまで置いてきたものは夢に。
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้สำหรับเรื่องนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ